ไปเที่ยวมา วันเสาร์ที่แล้วลงไลฟ์ปุ๊บไปเที่ยวมาทันที อย่างที่ผมบอกครับว่าผมไปรอบนี้เนี่ยไม่แตกแน่นอนเพราะว่าไม่ได้พักโรงแรม ผมนอนในรถก็คือรถ Tesla Model ทรี ของผมเองนะครับ ผมเตรียมการมาอย่างดีว่ารอบนี้เราจะไปจอดเสียบปลั๊กปุ๊บ เปิดฮีตเตอร์อุ่นๆนะครับ มีที่นอนกลางในรถท่ามกลางบรรยากาศแบบว่าลบสิบเก้าภายนอกแต่ไม่เป็นไรฮะ ผมกับภรรยานอนอยู่ในรถเท้าติดพื้น ตาดูดาวเป็นยังไง โอ้โอ้เอ๊ะ ทุกคนเอ๊ะ สิ่งที่คิดสิ่งที่คิด ผมก็เลือกในสถานที่ที่มันเป็นสวนแบบถ้าเกิดแปลเป็นไทยก็เป็นอุทยานแห่งชาติ แต่มันก็ไม่ใช่ไม่ใช่อุทยานแห่งชาติมันเป็นอุทยานแห่งรัฐอะไรอย่างนี้นะครับ ก็แบบสวยๆอ่า เดี๋ยวมีภาพประกอบมีภาพประกอบ เออ เป็นไง ขาวโพลนหิมะตกใหม่ๆฮะแน่ แล้วก็อากาศประมาณลบตอนไปเดินประมาณลบสิบสอง สิบสามหิมะเต็มพื้นเลยไปเดินกุยหิมะ เสร็จแล้วผมก็จะไปตั้งแคมป์ฮะแน่รถผมนี่คือที่ตั้งแคมป์ของผมนะฮะ จอดปั๊บแล้วก็กางที่นอนเลย แบบว่าไม่ต้องกางเต็นท์เพราะว่ารถเรามีฮีเตอร์ที่ชาร์จก็อยู่อยู่ข้างหลังอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เป็นปลั๊กไฟบ้านธรรมดา มันเป็นที่จอดของรถ อาร์ วี ก็คือรถบ้านนั่นแหละ ก็จะมีปลั๊กให้เสียบ เราเป็นรถไฟฟ้าเราก็ไปเสียบได้เว้ย เออ เป็นไง สุดยอดปะ
เออคือคลิปนี้ก็แอดไว้สปอนเซอร์เหมือนกันครับ เขาขายอุปกรณ์ไอทีครับ ซื้อซ่อมครบ จบในที่เดียวครับ ส่งด่วน สาม ชั่วโมงในกรุงเทพและจังหวัดใกล้เคียง ถ้าซื้อออนไลน์ใช้โค้ดนายอาร์มนะครับ มีส่วนลดครับ ใช้นะครับ เขาจะได้จ้างผมต่อ
อ๋อ สปอนเซอร์ใหม่ครับ โตโยต้าบัส ให้บริการทุกรูปแบบ ขายรถ ซ่อมทั่วไป เช็คระยะ เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง ซ่อมสีก็มี จะนัดล่วงหน้าหรือ walk in ก็ไม่มีปัญหา นึกถึงรถ โตโยต้า นึกถึง โตโยต้าบัส กด หนึ่งสองหกแปด นะครับ คือที่ตั้งแคมป์เนี่ยเขาก็จะมีที่จอดรถให้ ก็จะมีลานกางเต็นท์ใช่ไหม แล้วก็จะมีโต๊ะ แล้วก็มีเตา มีจุดที่ให้จุดไฟ อ่า ผมไปถึงเนี่ย คืนก่อนหน้าหิมะมันตกค่อนข้างหนัก ดูดูสภาพ อ่า คุณเห็นไหมฮะ มัน ยังไงกันครับเนี่ย โต๊ะ อืม ก็โอเค งั้นก็กวาดหิมะออกก่อน อันนี้ อันนี้จะเป็นเตาที่แบบว่าให้จุดไฟอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แบบว่าเพิ่มความอบอุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แต่แชทฮะ กูจะบอก มันเอาไม่อยู่แล้วฮะ ลบสิบเก้า มึงเอาไฟที่ไหนมาลนก็ไม่ไหวฮะ มันงงมากๆ นั่งยังไง ก็กวาดออกสิครับคุณ หิมะมือนี่ก็ปาดออกไป เออ แล้วก็นั่ง เออ มันจะไปยากอะไรฮะ ผมก็วางแผนกันมาอย่างนี้โอเค เดี๋ยวเราไปถึงนะ เราก็จอดรถไว้ปุ๊บ แล้วเราก็ออกไปเดิน hiking กันสักหน่อย อ่า แบบว่ากลางหิมะ เดิน hiking เสร็จแล้วก็ออกไปทานข้าวข้างนอก เพราะว่าจะมาทำกับข้าวที่กองไฟนี่ก็มันก็ยังไงอยู่ มันก็แบบว่าเกรงใจตัวเองนิดนึง ก็โอเคเอาไปทานข้าวข้างนอก เสร็จแล้วก็กลับเข้ามานอน อ่า นอนในรถเว้ย ค่าเช่าที่จอด สามสิบ เหรียญ ถ้าไปโรงแรมนี่เป็นร้อยนะเว้ย เออ อันนี้ขับรถมาจอดเสียบปลั๊กไฟคืนละ สามสิบ เหรียญ โอเค เป็นประมาณนี้ ภาพต่อไปให้คุณดูบรรยากาศ แบบว่ามันหนาวขนาดไหนคุณถาม ผมก็อยากจะให้คุณดู คลิปที่ผมถ่ายมา มันก็หนาวขนาดที่ว่าแม่น้ำมันเป็นน้ำแข็งหนาประมาณหนึ่งฟุต ก็ ก็เฉยๆละมั้ง นะฮะคุณสามารถที่จะเดินในแม่น้ำได้เลยนะฮะยกเว้นจุดที่มันเป็นอย่างเงี้ยถ่ายจากพานก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ก็ไปเดิน hiking ไปเดิน hiking กันก่อนบรรยากาศแบบว่าหนาวๆแต่ว่าเราเตรียมตัวมาดีนะครับทั้งผมแล้วก็ภรรยาสุดที่รักใส่เสื้อมาสามชั้นใช่ปะมี long john ก็คือแบบเสื้อแบบเสื้อแขนยาวซับในอ่ะเสร็จแล้วก็มีเสื้อนอกแล้วก็มีเสื้อโค้ทอีกทีหนึ่งข้างล่างก็มีกางเกงในมีกางเกงซับในอีกแล้วก็มีกางเกงหนาวอีกทีหนึ่งก็คือสามชั้นมั่นใจมีผ้าปิดคอแล้วก็เดินอากาศตอนที่เดินประมาณลบสิบสี่ก็ไปเดินกันอันนี้คือสภาพแล้วกันแฟนผมที่อยู่เมืองไทยมาไม่เคยเจออากาศหนาวมาก่อนก็ผมก็พามา ถามว่ากูเคยเจอไหมกูอยู่เมืองหนาวไม่เจอกูหรอกหน้าหนาวไอ้เหี้ยจะมาออกจะไปมี <laughs> จะไปยุ่งกับกูกูอยู่ในบ้านอยู่ในดูอยู่ในบ้านนั่งเล่นเกมดีกว่าแต่ว่าด้วยความที่ <laughs> เราจะต้องมีอีเวนต์ทำกันตามสถาประมาณนี้ฮะนี่คือสภาพ <laughs> ของแฟนผมเองนะครับเราเดินไปได้สักประมาณสิบห้านาทีแล้วก็แบบว่า เออ ใช่เหรอวะ <laughs> นี่คือสภาพของผมเองนะครับอย่างที่บอกกางเกงสามชั้น รองเท้าหนาๆหน่อยนะครับแล้วก็หมวกทำจากขนอัลปาก้า เพิ่มความอบอุ่นรอบทิศทาง hiking ก็ไม่นานนะฮะมันหนาวประเด็นไม่ได้อยู่ตอน hiking hiking เสร็จแล้วอยู่เมืองไทยพวกมึงไม่มี hiking กันไงไอ้กูจะบอก hiking เนี่ยมันเป็นการกระทำเพื่อสุนทรียภาพนะเว้ยคือการที่มึงไปเดินป่าคือเมืองไทยเนี่ยไปดูเดินป่าเนี่ยมันหาเดินยากมันต้องเข้าป่าลึกนั่นนู่นนี่อยู่นี่เนี่ยมึงไปหน้าบ้านมันก็มีละ hiking แบบว่าเออเป็นสวนแบบเดินเข้าไปลึกๆแล้วก็มีเขามีทำทางไว้เลยว่าเออเนี่ยเดินไปตามเส้นทางนี้เข้าใจป่ะแล้วมันก็ดูดีมันเดินง่ายมันมันสุนทรียภาพแบบทุกคนอยู่เมืองไทยมันมันมันจะไม่ค่อยเข้าใจ concept ของความ hiking หรือเปล่าอย่างที่ผมบอกแผนการเนี่ยก็คือการนอนบนรถเว้ยซึ่งเป็นไอเดียอัน genius ของกูเองเพราะว่าถ้านอนเต็นท์ในในหน้าหนาวเนี่ยมันลำบากมันโอ้โหลบสิบเก้าอยู่ในเต็นท์ตายไม่มีฮีเตอร์แต่เรามีรถไฟฟ้าที่สามารถที่จะเปิดฮีเตอร์ได้ทั้งคืนเออมันก็ต้องอย่างนั้นดิวะงั้นก็แค่ไปซื้อฟูกมาป่ะวะก็เอาฟูกมาดูราคาฟูกสองร้อยเหรียญค่อนข้าง overprice ฟูกที่อะไรวะสองร้อยเหรียญ memory foam หกเจ็ดพันเลยเหรอวะไปอ่านคำอธิบายมันเป็นทาสการตลาดไปอ่านคำอธิบายเพียงแค่คุณแคมป์ไม่กี่คืน ฟูกนี้ก็จะคืนทุนทันทีเฮ้ยเกิดความคิดในหัวเอ้ยถ้าไปโรงแรมก็ต้องประมาณลบคืนละร้อยยี่สิบก็หมายความว่าถ้าเกิดว่านอนออกไปแคมป์สองคืนเนี่ยก็คุ้มตังค์แล้วดิวะเฮ้ย โอเค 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 เชื่อเชื่อเชื่อซื้อมา มันเป็นฟูกแบบฟูกแบบ memory foam พับเก็บได้แบบยังดีเอาใส่ไว้ในรถได้ตลอดเวลาเว้ย โอเค เธอ งั้นเดี๋ยวเราไป camping car camping กัน เกดชอบแคมป์อ่าชอบชอบธรรมชาติออกไปแคมป์ เราก็โอเค ไป ไปหาประสบการณ์ใหม่ๆกัน ก็อย่างที่เห็นไปตอนแรกว่าเราไปจอดรถแล้วก็มีจุด camping มีจุดให้กางเต็นท์แต่เราไม่ต้องกางไงเราก็กางที่นอน คุณรู้ไหมว่าการไปค้างหนึ่งคืนของพวกผมเนี่ยนะครับของที่ขนไปนั้นเหมือนย้ายไปสองสัปดาห์ ผมนี่ถึงกับอึ้งถึงความอัจฉริยภาพของผมกับการแพ็คของไปนอนในรถหนึ่งคืน ต้องเอารถเข็นมาเข็น เพราะว่าคุณครับไอ้ข้างล่างเนี่ยคือฟูกที่ผมว่าอ่าเอาไว้ปูนอนในรถไอ้กระเป๋านี่ก็เป็นแบบเสื้อผ้าเผื่อจะแบบอาบน้องอาบน้ำที่ตั้งแคมป์เนี่ยเขาจะมีห้องอาบน้ำอาบเผื่อเผื่อได้อาบน้ำเอาไป แล้วก็ไอ้พวกนี้ก็คือของกินในล่ะของกินพวกขนมขบเคี้ยวใช่ไหมหมอนกับผ้าห่มก็ต้องมีถูกไหมแล้วก็อันนี้ก็คือพวกนี่อุปกรณ์กันหนาวเอ้ยครบครบขนไปดิไปคืนเดียวพอไปถึงจังหวะที่จะนอนเนี่ยนะคือมันมืดแล้วอะดิคือจังหวะที่กูไปกินข้าวเสร็จปุ๊บกลับมาอันนี้คือแบบถ่ายตอนแบบยังไม่ได้กางที่นอน <laughs> เป็นความพลาดระดับหนึ่งก็คือไปกินข้าวกลับมาเสร็จปุ๊บมันมืดละกลับมาถึงปั๊บเอาละ ถึงเวลากางที่นอนทำยังไงดีวะอันดับแรกไปเอาสายชาร์จมาเสียบปลั๊กแล้วก็เสียบรถก่อนคิดว่าเสียบปลั๊กก็จะใช้ใช้ฮีเตอร์ได้ทั้งคืนถูกไหมโอเคเริ่มจากการกางที่นอนพอกางที่นอนเนี่ยรถเนี่ยมันสามารถที่จะพับเบาะหลังลงมาได้เว้ยพับเบาะหลังลงมาเสร็จแล้วมันก็จะเป็นช่องที่แบบลอดไปที่ท้ายรถถูกป่ะพอพับเบาะหลังลงมาปุ๊บแล้วมึงปูฟูกอ่ะมันก็จะสอดขาเข้าไปได้เข้าไปตรงท้ายรถที่เก็บของท้ายรถอ่ะแล้วหัวมึงก็พิงกับหลังเบาะนึกออกป่ะมันเป็นที่นอนพอดีเลยต้องเอารูปให้ดูอีกพวกมึงคิดไม่ออกแล้วแล้วขายของก่อนขายของก่อนนี่คืออ่ะไปโดนกันได้นะสำหรับใครที่มีเทสลานะนี่เลยเป็นไงเอาเนี่ยปูเสร็จแล้วก็มันจะครึ่งครึ่งเว้ยครึ่งหนึ่งอยู่บนเบาะใช่ไหมอีกครึ่งหนึ่งแทงเข้าไปในของหลังรถประมาณนี้ประมาณนี้พับเก็บเรียบร้อยเออมันจะเป็น ประมาณนี้เลยเออประมาณนี้ไงโคซี่ป่ะไอ้น้อง มันไงนี่ประมาณนี้นี่คือ นี่คือภาพเลยทีนี้จังหวะนี้แหละขับรถมาถึงปุ๊บจอด เสียบปลั๊กโอเคกางที่นอนก็เออจะกางที่นอนยังไงของอยู่หลังรถอ๋อก็ก็ย้ายดิย้ายของจากหลังรถไปไว้ตรงเบาะคนนั่งกับคนขับก่อนย้าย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 อากาศลบสิบเก้ามืดๆสองสามีภรรยาวิ่งออกมา <laughs> ของยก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  โอเคของออกไปแล้ว กางที่นอนกางเออ ออกมามันนะมันจะเป็นสามแผ่นแบบนี้แยกกันแนวแนวตั้งแนวตั้งอะกางออกมาด้านไหนด้านล่างด้านไหนด้านบนไอ้จังหวะที่กางเนี่ยมันก็ต้องใช้สเปซในการกางถูกปะก็คือมึงต้องเปิดประตูสองข้าง แล้วก็เปิดไอ้เหี้ยท้ายรถด้วยเพราะว่ามึงจะต้องมานั่งจัดนั่นนู่นนี่อากาศลบสิบเก้า ปัดกลางกลาง ปูผ้า เอ้ยกางเสร็จแล้วกางเสร็จแล้ว <laughs> หนาวมากหนาวมากปิดท้ายรถใช่ป่ะแล้วก็ขึ้นรถถอดถอดถอดรองเท้าดิเพราะฉะนั้นมึงจะขึ้นที่นอนอ่ะมึงต้องถอดรองเท้าเปล่าวะแชทถอดถอดรองเท้าไงอ่ะคือในรถมันเต็มแล้วมันไม่มีที่ให้มึงนั่งอยู่ในรถแล้วทำไงอ่ะมึงจะถอดข้างนอกเหรอยังไงดีวะเปิดเปิดประตูรถแล้วก็หย่อนขาค่อยๆถอดรองเท้าถอดรองเท้าเสร็จปุ๊บเก็บเก็บปิดประตูปุ๊บคือพอมึงกางแล้วอ่ะแชทมึงนั่งไม่ได้มึงทำยังไงอ่ะมึงเข้าไปในรถมันไม่มีที่นั่งถูกป่ะมึงก็คือต้องนั่งทับไอเนี่ยเสร็จแล้วเข้าไปสองคนปุ๊บแล้วยังไงอ่ะเออก็ต้องแหย่ขาลงไปเลยภาพในหัวก็คือแบบอ๋อจะแบบนั่งดูซีรีส์อะไรในรถก่อนใช่ป่ะก็ไม่ได้แล้วไงก็คือขามึงแหย่เข้าไปแล้วแต่ขามึงแหย่เข้าไปแล้วแล้วนอนเลยเหรอเอานอนเลยก็ได้ <laughs> ปันมือชกนอนนอนลงไปปุ๊บไอเสื้อสามชั้นกางเกงสามชั้นที่เราใส่กันเนี่ยมันนอนสบายเหรอก็ไม่ก็จะแบบว่าเอ๊ะเปลี่ยนกางเกงเปลี่ยนเสื้อไหมไม่เป็นไรไม่เปลี่ยนแล้วกันมันลำบาก นอนแม่งแหย่ขาแหย่ขาลงไปแหย่ขาลงมาช่วงนี้ใช่ไหมขามันก็จะมาอยู่ตรงท้ายรถใช่ปะขาไปแตะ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 ไอเหล็กหลังรถนิดนึงอู้หู เย็น เย็นคือคุณเข้าใจว่ากูมาแบบไม่ซ้อมทีนี้เรายังไงนะแล้วอยู่ดีรถแม่งก็ดับดับลงไปเว้ยก็มันมันนึกว่ากูไปนอกรถแล้วมั้งเพราะว่าปกติไอ้รถมันจะมีเซ็นเซอร์ที่ที่นั่งคนนั่งกับที่นั่งคนขับใช่ไหมถ้ามีคนอยู่มันก็จะไม่ดับอันนี้คือกูมานอนอยู่ข้างหลังแล้วไงรถแม่งดับอ่า แต่ว่ามันต้องมีวิธีดิวะเพราะว่ามันมีแคมปิ้งจริงๆเนี่ยมันมันมีของขายแบบนี้มันต้องแคมป์ได้ถูกปะก็เลยไป search อ๋ออ๋อรถมันมี camp mode ก็คือแบบว่ามึงต้องไปหากดตุ๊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 ดเปิดเป็น camp mode เปิดเป็น camp mode เนี่ยก็คือมันจะเปิดฮีเตอร์ตลอดเวลาเปิดแอร์ตลอดเวลาไม่ดับแล้วก็จะล็อกรถให้อะไรอย่างเงี้ยกว่าจะหา camp mode เจอมึงเอ้ยก๊อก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 อยู่ในรถมืดๆเจอแล้ว camp mode ตอนที่กูจอดรถเนี่ยอ่ากูจำได้เลยกูจอดรถปุ๊บกูเสียบปลั๊กชาร์จปุ๊บไฟกูเนี่ยมีอยู่ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ เรียกได้ว่าชาร์จมาเต็มเหนียวพอกูกางที่นอนเสร็จปุ๊บเปิด camp mode หา camp mode เจอปุ๊บกูไปถ่ายไปดูแบต หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไฟก็เสียบอยู่ชาร์จไม่ทันสินะคือไฟชาร์จชาร์จไม่ไม่ทันไอ้ฮีเตอร์เว้ยอ๋อโอเคทีนี้กูด้วยความที่สองคนสามีภรรยา engineering ตุ๊ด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 ถ้าเกิดว่า loss มันตกประมาณ ห้า นาที หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็หมายความว่า interpolation worst case เราจะตื่นมาที่แบตเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเราก็สามารถที่จะรอดอะไรอย่างงี้ไม่เป็นไร นอนถ้าเกิดว่าเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อไหร่อ่ะ แล้วแอร์มันดับอ่ะกลับบ้านเลย <laughs> แต่ว่าคืนนั้นเนี่ยก็นอนลงไปอ่าตรงนี้แต่ว่าทุกคนมันดีนะเดี๋ยวเราเอารูปให้ดูนี่คือแบบบรรยากาศของการนอนเป็นไงมึงแหย่ขาเข้าไป เออแล้วคือรถข้างบนมันเป็นกระจกทั้งหมดเว้ยมันก็มองเห็นแบบธรรมชาติเอ้ยเท้าติดหลังรถแต่ตาดูดาวเอ้ เป็นไง ได้อยู่ ถ้าเอาไอ้ที่นี้ออกได้อะด้วยความที่มันเอาออกไม่ได้อะขามึงก็ชันขึ้นมาก็ชนนะนี่ แต่ว่าก็ไม่เป็นไร ก็ถือว่าโอเค ก็ถือว่าเอาเป็นที่วางของแล้วกัน แต่ดีนะ ประสบการณ์เนี่ยคิดว่าโอเค แต่ว่าต้องเตรียมตัวมามากกว่านี้นิดนึง ก็คือจะต้องกางเกงเสื้อมันต้องมีแผนรับมือว่าเอาละกูกูจะต้องกางที่นอนเฉพาะตอนที่กูจะนอนเท่านั้น ถ้าเกิดว่ายังไม่นอนเนี่ยห้ามกาง อันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าไม่ได้ไปรอบนี้เนี่ยก็จะไม่รู้ว่าต้องทำแบบนี้ถูกไหมคือจะกางที่นอนได้ก็ต่อเมื่อนอนเท่านั้น เพราะว่าไม่งั้นมึงอยู่ในรถไม่ได้เลย แล้วตื่นเช้ามา โอ้ เหมือนฟ้ามาโปรด แบตให้ทายเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ตักตอนแรก เจ็ดสิบสอง ให้ทายเหลือเท่าไหร่ เสียบชาร์จไปด้วย เหลือ หกสิบสี่ ก็คือพอมันปรับอากาศภายใน cabin ได้แล้วอะแบตไม่ลดเลยดังนั้นถือว่า safe มากๆ เพราะว่านี่คือการเสียบไฟแบบ หนึ่งร้อยสิบ โวลต์ คือเหมือนกับเสียบปลั๊กไฟบ้านอะเขาเรียก trickle charge ก็คือชาร์จได้ช้ามาก ได้แค่ หนึ่ง กิโลวัตต์ หนึ่งพัน วัตต์นั่นแหละ ได้ไฟแค่ หนึ่งพัน วัตต์ ซึ่งมันก็เปรียบเทียบกับเหมือนกับการเสียบฮีเตอร์หนึ่งตัว หรือแบบการต้มน้ำในหม้อ แสดงว่ามันก็ไม่แย่นี่หว่า ดังนั้นก็เลยคิดว่าโอเค ต้องไปอีกรอบหนึ่ง เพราะว่ารอบนี้รู้แล้วว่าควรจะกางที่นอนตอนไหน แล้วก็รู้แล้วว่าต้องทำอะไรบ้าง ถามว่าแตกไหม ไม่แตก แค่ลำบากนิดหน่อย นะ ยังไม่ต้องถาม ถือว่าเป็นความประทับใจ ถามว่านอนหลับไหม <laughs> นอนไม่หลับเพราะว่ากางเกงมันใส่ไม่สบายอ่ะ คือมัน มันรัดขา ถ้าเกิดว่าได้กางเกงที่ใส่แล้วสบายนอนสบายตัวกว่านี้เนี่ยสบายสบายนะครับ ดังนั้นฟูกเนี่ยเหลืออีกหนึ่งครั้งถึงจะคุ้มทุน ใช่แล้วล่ะ ดังนั้นเราจะเราจะไปกันต่อแน่ๆ ตอนนี้เนี่ยรู้หมดแล้วว่าโอเค อัตราการกินไฟของรถเท่าไหร่ใช่ไหมครับ จริงๆแล้วเราไม่ต้องเสียบปลั๊กก็ได้ ก็คือหมายถึงว่าจะไปจอดแคมป์เฉยๆ ก็ยังได้อยู่เลย ในอากาศลบสิบเก้าแบบนี้ด้วยนะ คือถ้าอากาศลบสิบเก้าแบบนี้เนี่ย คือมันจะใช้ไฟเยอะมากถูกไหม ถ้าเกิดว่าเป็นอากาศแบบปกติอย่างท่านยี่สิบองศา ยี่สิบห้าองศา สามสิบองศาอย่างเงี้ย อุ้ย สบาย นี่คือเรื่องที่ไปนอนในเทสลาตื่นเช้ามาก็คือไม่ได้อาบน้ำ ไอจุดตั้งแคมป์เนี่ยแชท ตอนแรกในโบชัวมันก็เขียนว่ามีห้องน้ำ มีแบบจุดอาบน้ำ พอกูไปถึงที่จริงบอกว่า อ๋อ ซีซั่นนี้ปิดแล้ว ก็คือไม่ได้อาบน้ำ ตื่นมาปุ๊บกูไปเลยกินข้าว ไปนั่งกินข้าวแบบไม่ได้อาบน้ำในร้าน ก็คือไปชาร์จไฟแล้วกูกลับบ้านเลย แต่ก็ไม่เป็นไรไง ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดี เออ เป็นคนสะอาดอยู่แล้ว นี่ก็คือความคุ้มไหมวะ เรียกว่าคุ้มของของเทสลาไหมวะ ถ้าเป็นรถธรรมดามันมันมันทำงี้ไม่ได้นะเว้ย เออ เออ จริง อ๋อ เฮ้ย ลืมเล่าได้ไงวะ แน่ๆ มีอีกช็อตหนึ่ง จริงๆ ก็เกือบจะมีคอนเทนต์แล้วแหละ เกือบจะมีคอนเทนต์ก็คือว่าอย่างงี้เว้ย เอ่อ จำ จำได้ไหม นี่ช็อตนี้นะเว้ย ที่ก่อไฟ ที่ก่อไฟไว้ คือกูเนี่ยบอกเกดว่าเราจะไปนอนที่ไหนก็ได้ ถ้าเราไปแคมป์อ่ะ ขออย่างเดียวเลยนะ ขอเล่นไฟ กูเป็นคนชอบเล่นไฟมาก กูเป็นคนที่แบบว่าชอบจุดไฟ คือเป็น pyromaniac คือแบบว่ามันต้องได้ มันต้องได้ มันต้องได้ แล้วก็คือปกติเนี่ยพวก park แบบเนี้ยที่มีที่ให้นอนอย่างเงี้ยเขาจะมีขายฟืน แต่ว่าช็อตที่กูจอดขับมาจอดรถปุ๊บแล้วกูเห็นหิมะแบบนี้กูก็แบบ <laughs> ไฟอ่ะจะเล่นไฟ อยากเล่นไฟภรรยาก็รู้สึกว่าอืมก็ไม่เห็นเป็นไรนี่ก็ก่อดิเธอก็ไปเอาไปซื้อฟืนมาเออก็ไปซื้อไปไปซื้อฟืนภรรยาแบบว่าชอบแบบว่า support มากๆก็ไปซื้อฟืนมาแต่ว่า อย่างที่บอกก็คือพอออกไป hike ปุ๊บออกไปกินข้าวปุ๊บกลับมามืดละช็อตที่ฮาก็คือพอกางที่นอนเสร็จปั๊บเนี่ยกูก็แบบว่าเตงฟืนซื้อมายังไม่ได้จุดเลยอะ เป็นไงนายอาร์มก็แฟนก็บอกว่าเอาไปจุดดิเออเดี๋ยวไปนั่งตรงนั้นก็ได้แล้วมึงดูที่นั่ง <laughs> โอเคแต่กูไม่รู้กูจะต้องได้เล่นถึงปุ๊บกูก็เอามือเนี่ยนะโกยหิมะในในถาดเนี่ยออกโกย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 ออกมันจะเหลือติดพื้นนิดหน่อยไม่เป็นไรไม่เป็นไรคือกูเตรียมของเล่นไฟกูมาแล้วแชทก็คือมันจะมี fire starter ซึ่งมันเป็นห่อแบบนี้เลยประมาณนี้เลยเออประมาณห่อเกนเน่นี่แหละแต่ว่าข้างในเนี่ยเป็นเชื้อไฟแล้วเออซองเนี่ยทำจากกระดาษคือมึงสามารถที่จะจุดไอ้กระดาษเนี่ยแล้วก็คือมันก็เป็นเหมือนกับเชื้อไฟได้เลยอ่าทีนี้เอาฟืนสุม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 ใช่ไหมแล้วก็วางไอ้เชื้อไฟนี่เตรียมจุดกูเตรียมไอ้เชื้อไฟกับไฟแช็กเนี่ยมาจากบ้านเพราะกูเป็นคนเล่นไฟกูมาถึงปุ๊บโอเค วางปุ๊บกองสุมปุ๊บมาแล้วนายอาร์ม pit master pit master อย่างกูจะต้องคือปกติแล้วเนี่ยมันจะมีอาหารย่างแต่วันนี้มันหนาวไม่เป็นไรไม่เป็นไรขอเล่นไฟนิดนึงจุดไฟแช็กกึกอืมไม่ติดลมแรงมั้งจุดกึกอืม ไม่ติดลมแรงแล้วกึกกึกไม่ติดอากาศแม่งก็แบบลบสิบเก้าแล้วคือแบบไฟแช็กกับมึงมันมันมันต้องมันต้อง release ล็อกมันก่อนมันเป็น safety อ่ะมันต้องกด safety ด้วยแล้วกดกดปึ๊กอย่างเงี้ยก็คือใส่ถุงมือก็ใส่ไม่ได้ก็ต้องถอดถุงมือออกมาเพื่อที่จะไอ้ปึ๊ก ไม่ติดเว้ยมันยังไงวะภรรยาก็ยืนมองหน้าแล้วก็แบบว่าโอ้ยเธอลมมันแรงมั้งเนี่ยเอามือป้องๆสิเอามือป้องป้องป้องยังไงก็ไม่ติดไฟออกมา นิดนึงสักห้านาทีผ่านไปเนี่ยกูรู้แล้วไม่ใช่ลมแรงหรอกแก๊สหมด กูเอาไฟแช็กหมดมาอากาศลบสิบเก้าเมียยืนอยู่กูอยากเล่นไฟคือจริงๆไฟนี่ไม่ใช่อีเวนต์แต่แต่กูต้องการเล่นไฟกูก็โอ้ยยังไงอะเสียเนี่ยเธอฟืนก็ซื้อมาแล้วมัน มันก็ต้องใช้อะแล้วมันไฟมันไม่ติดกูเนี่ยคิดถึงสภาพโอเคโอเคโอเคไม่เป็นไรนากูสามารถที่จะขับรถออกไปซื้อไฟแช็กที่ปั๊มน้ำมันตรงข้างหน้านี่ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่คิดขนาดนั้นแต่ว่าเกตนี่ก็เฮ้ยมีบินมีอะไรเปล่าออกมาจุดก่อนคือมันออกมามันไฟมันออกมาแบบเท่านิดเดียวมันออกมานิดเดียวคือมันไม่สามารถที่จะแบบจุดทิชชู่ได้ด้วยซ้ำอ่ะนึกออกไหมแต่ว่ากูบินแบบบินสลิปสลิปไอ้มินิมาร์ทอะไรเงี้ยเอามาจุดปุ๊บหุยติดสลิปไหม้ใหญ่เลยโหดีใจดีใจดิเฮ้ยไฟไหม้เป็นก้อนใหญ่เลยเสียบเข้าไป เสียบเข้าไปที่เชื้อไฟไฟลุกโอ้โอ้ my god ไฟลุก ลุกอะไร ลุกกระดาษที่มันครอบเชื้อไฟอยู่ โอ้โหมาแล้วมาแล้วกู มาแล้วไฟไฟจ๋า ไฟจ๋ามา เอ๊ะทำไมไหม้แต่กระดาษห่อวะไอเชื้อไฟแม่งไม่ไหม้เว้ย เอ้า แล้วยังไงอะ แล้วไม่แล้วมันจะดับแล้วโอเคก็บอก ไปเอากระดาษไปเอากระดาษในรถมาทิชชู่ทิชชู่เช็ดมือในรถไปเอา ไปเอาทิชชู่มาโอ้ย ดึงทิชชู่ปุ๊บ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 ไปเอาโยนลงไปในเชื้อไฟโยนลงไป ก่อนที่จะมาถึงไฟ ก่อนก่อนที่กูจะเอาทิชชู่ลงมาถึงเชื้อไฟอ่ะกูเห็นไฟลุกแล้วเอ้าไฟลุกแล้วนี่ทำไมหรอ เมียเผาแมส <laughs> ไฟมันจะดับเมียเมียเอาแมสหย่อนเลย <laughs> รอไม่ทัน แล้วก็พอได้ทิชชู่ไอ้มันก็ไฟมันก็ติดไว้แชทเป็นไง พอไฟมันติดปั๊บกูก็อ่า ไฟติดแล้วกวาดที่นั่งอ่ายืนผิงไฟกันสักหน่อย ผิงไฟไป ผิงปุ๊บ ผิง นั่งอยู่สักห้านาที ถามว่าแกหนาวไหมหนาวไป <laughs> ขึ้นรถ ไอ้เหี้ยไฟมันไม่อุ่น แล้วไป <laughs> กูก็เลยโยนไม้ที่กูซื้อมาทั้งหมด ลงไปในกองไฟแล้ววิ่งสองสามีภรรยา วิ่งขึ้นรถ หนาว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 เล่นอะไร แล้วนี่ก็คือของที่เรามาดูต่างหน้า นี่คือไฟของผม อ้าวมีแต่ภาพไม่มีเสียงซะด้วย โอเค นี่ฮะ <laughs> ดูในกองไฟกูหิมะยังลืมอยู่เลย <laughs> มึงว่าไง แล้วนี่คือซากแมสซากแมสครับผม อ่า ยังไงฮะ ใช้ได้ไหมฮะแชททำไมไม่เอาหิมะออกก่อน เอ้ยไอ้นี่ ก็บอกว่าเอาออกแล้วเอาออกแล้ว โกยพอไอ้เดี๋ยวพอมันร้อนปุ๊บเดี๋ยวหิมะก็หายไปเองอ่ะจีเนี่ยเดี๋ยวว่าความร้อนความเย็นเรียนว่า thermodynamic เฮ้ย พอก่อเสร็จปุ๊บก็วิ่งขึ้นรถ นี่นี่นี่เอาให้ดู hiking ที่ต่างประเทศมันทำเป็นล่ำเป็นสันเลยนะเว้ยแชท ก็คือเนี่ยมันจะมีบอกหมดเลยว่า trail ไหน trail ไหนระยะทางเท่าไหร่เนี่ยมึงดูดิ เนี่ย trail นี้ หนึ่งจุดหนึ่ง ไมล์แล้วมึงก็สามารถเลือกได้ว่ามึงจะเอา trail นั้นต่อ trail นี้ต่อ trail นู้นกลายเป็น combo มึงจะวิ่ง loop ใหญ่หรือ loop เล็ก โอเคเปล่าเออเนี่ยที่นอนแคมป์อยู่ตรงนี้ใช่ไหมเสร็จแล้วก็เดินลงมา hiking อ่า นี่คือคุณภาพชีวิตเดินลงมาปุ๊บอ่าแต่ว่าพอหน้าหนาวกับหน้าร้อนเนี่ยมัน trail มันปิด คือ trail ตอนหน้าร้อนเนี่ยก็จะเป็น trail เดินปกติ แต่พอหน้าหนาวแล้วเนี่ยมันแยกด้วยนะเว้ยแชท trail สกี trail ปั่นจักรยาน trail ขี่ม้า trail เดิน เออ จริง กิจกรรม outdoor จัดๆ ประมาณนี้ประมาณนี้นี่คือเรื่องราวที่ผมไปเที่ยวมานะครับผม อันนี้คือถ่ายรูปหนึ่งรูปก่อนก่อนจะวิ่งเข้ารถ <laughs> นี่แสงนี่คือแสงจากกองไฟครับแชท โอเค